ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่สถานี YouTube ประจำวันนะครับ กับช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้าบายน้าหมูมู่นะครับ วันนี้ก็วันศุกร์ที่ 28 มีนาคม 68 นะครับ เวลาตอนนี้ทุ่มกับ 56 นาทีนะครับ ก็คลิปนี้เป็นคลิปที่ 2 แล้วนะครับในเรื่องของทัศนบอลเต็งนะครับ ซึ่งคู่แรกเนี่ยก็วิเคราะห์วิจารณ์ไปแล้วก็อยู่ที่ฝรั่งเศสนี่แหละนะครับ แต่ว่าอยู่ในลีกวันนะครับ ก็โพสต์ให้เรียบร้อยสำหรับท่านที่ต้องการรับชมรับฟังก็ไปดูได้นะครับ ก็เป็นสตาร์บุกเปิดบ้านเจอกับลียงนะครับ ส่วนคู่นี้นะครับยังหนีไม่พ้นปารีส <laughs> ยังอยู่ในฝรั่งเศสนะครับ แต่ว่าเป็นลีกล่างครับ เป็นลีก 2 นะ คู่นี้จะเตะเร็วกว่าครับ เตะตี 2นะครับ เป็นเลสตานะครับ จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของโรเดสอาเวลอนนะครับ คู่นี้ในสายตาผมในมุมมองผมมองว่ามันเป็นบอลราคาแปลกนะครับ มันเป็นบอลราคาแปลก ตอนแรกเนี่ยที่เข้ามาดูเนี่ยไม่ใช่อะไร เพ่งไปที่ fixed odds แล้วก็ handicap ก่อน เพราะว่าดูตอนแรกเฮ้ย จากโรเดสอเวลอนมันต่อปอลบ5มันลงมาเหลือแค่เสมอบวก10ได้ 77 นะครับ ซึ่งถ้าดูจากลักษณะการไหลของราคานะครับ ก็คือทางด้านของ handicap แล้วก็ fixed odds เนี่ยดูทรงเนี่ยไอโรเดสอเวลอนมันไม่น่าที่จะชนะได้เลยนะครับ เพราะตอนราคาหน้าปอเนี่ยก็ยังสูงถึง 2.30 นะครับ แล้วก็พอขยับมาเป็นเหลือหน้าเสมอบวก 10 เนี่ย ก็ fixed odds ทะลุไปถึง 2.37 นะครับเปอร์เซ็นต์นักลงทุนตอนนี้อยู่ทีมเยือนโรเดสอเวลอน 52 อยู่เจ้าบ้านเลสตา 48 นะครับ ตอนแรกถ้าดูแค่นี้เฮ้ยน่าอยู่เลสตานะครับน่าอยู่เลสตา แต่พอไปดูในข้างในอ่ะไปดูในตารางคะแนนนะเนาะตารางคะแนนตอนแรกผมก็ยังมองว่าเฮ้ยก็ธรรมดานะเลสตามันเป็นทีมแข่งในบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้ดูอันดับติดกันนะครับเลสตาอยู่อันดับที่ 14 มี 32 แต้มโรเดสทีมเยือนอยู่อันดับที่ 35 มี 31 แต้มนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าผลงานค่อนข้างสูสีใกล้เคียงกันนะครับ 5 เกมโดยรวมล่าสุดของเลสตาเจ้าบ้านเนี่ยเอาชนะไป 3 แล้วก็แพ้ 2 ในขณะที่ทีมเยือนโรเดสอเวลอนเนี่ย5 เกมโดยรวมล่าสุดก็แพ้เกมเดียวครับชนะ 2 แล้วก็เสมอ 2 แพ้ 1 นะครับก็สูสีนะก็เรียกได้ว่าสูสีแหละนะครับแล้วก็วันนี้มีความสำคัญในการหนีตายกันทั้งคู่นะครับถึงแม้จะยังไม่ปิ่มน้ำอ่ะแต่ก็ต้องพยายามสลัดสะบัดหลุดออกจากโซนแดงให้ได้ก่อนนะครับ ทีนี้ถ้าไปดูฟอร์มเจ้าบ้านเนี่ยความแปลกเริ่มมาแล้ว เพราะว่าอะไร เพราะว่าไอเลสตาเนี่ยมันชนะมา 3 เกมติดคว้า 9 แต้มในบ้านนะครับ เลสตาชนะมา 3 เกมติดคว้า 9 แต้มในบ้านนะ แล้วก็ไอทีมเยือนโรเดสเนี่ย 5 เกมเยือนของพวกเขาเนี่ย ชนะได้เกมเดียวแล้วก็ เสมอ 1 แพ้ถึง 3 นะครับ นอกบ้านเนี่ยชนะได้แค่ 3 เกมจาก 14 เกมอะ แล้วเรทราคาวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นหน้าปอหรือหน้าเสมอบวก 10อะ มันก็ดูยากนะและยิ่งถ้าไปดูสถิติการเจอกันของทั้งคู่เนี่ย เลสตาเอาชนะได้ 100% ครับเจอกัน 3 เกมเลสตาเอาชนะ แบบที่โรเดสอเวรอนยิงประตูไม่ได้ด้วยได้อยู่เม็ดหนึ่ง <laughs> ได้อยู่เม็ดหนึ่งเลสตาชนะ 2-0 ชนะ 2-1 แล้วก็ชนะ 1-0 นะ ดูดิ ฟอร์มอะ สถิติชนะรวดยามเจอกันนะครับ ฟอร์มในบ้านเนี่ยชนะรวด 3 เกมติด แล้วก็เล่นในบ้าน แล้วก็ หลายๆอย่างมันประกอบอะแล้วเพื่อนๆบอกว่าเฮ้ยวันนี้ โรเดสบุกมาต่อ อยู่เจ้าบ้าน เลสตาได้เต็มเฮ้ยดูเลยครับเนี่ยเห็นไหม อยู่เจ้าบ้านเลสตาได้เต็ม แล้วทอนค่อนข้างเยอะด้วยนะ ได้เต็มเสียแค่ 8-9 ใช่ไหม แล้วก็มีรองหน้าปอได้ 8 เลยอะเลสตา เอาดิ ผมดูตรงเนี้ยพอผมดูตรงเนี้ยทีนี้เราก็ต้องชั่งน้ำหนักระหว่างการดู handicap บวกกับ fixed odds เนี่ยเอามาชั่งน้ำหนักใน เรื่องของฟอร์มนะครับซึ่งถ้าคู่นี้นะในมุมมองผมเนี่ย ผมมองว่า ผมให้น้ำหนักของฟอร์มมากกว่า ผมให้น้ำหนักของฟอร์มมากกว่าของ rate ราคานะ ผมมองว่าเฮ้ยมันแปลกมากอะที่โรเดสอเวรอนวันนี้จะบุกมาต่อ อยู่เจ้าบ้านเลสตาเฉยๆได้เต็มอะ เสมอก็คืนนะครับ แล้วฟอร์มชนะมา3เกมติดแบบเนี้ย โอ้โหดูแล้ว ไม่ใช่อ่ะ เพราะโรเดสมันก็เป็นทีมที่ชนะนอกบ้านยากอยู่แล้ว แล้วสถิติการเจอกันก็แพ้รวด <laughs> ฟอร์มนอกบ้าน5เกมโดยรวมล่าสุดฟอร์มการเล่นเป็นทีมเยือนล่าสุดก็ แพ้รัวๆแพ้รัวๆเนี่ยดูดิ เนี่ยมันชนะใครได้บ้างเนี่ยดูครับ เพราะงั้นวันนี้ ผมมองว่าผมให้คู่นี้เป็นราคาแปลกนะครับ ผมขออยู่ทีมเยือนโรเดสอเวรอนนะคู่นี้นะครับผมขออยู่ทีมเยือนโรเดสอเวรอนครับ คือถ้าเทียบจากทุกสิ่งทุกอย่างแล้วดูเหมือนมัน มันทำได้ยากอ่ะมันทำได้ยากแต่จุดเด่นของโรเดสที่ผมมองอ่ะ คือมันเป็นทีมที่ยิงนอกบ้านได้อย่างสม่ำเสมอนะครับ14 เกมเยือนเนี่ยโรเดสยิงไม่ได้3เกมนะครับ นอกนั้นนะอีก11เกมพวกเขายิงทีมกันในการเล่นเป็นทีมเยือนยิงได้ทั้งหมดเลย11เกมไม่ยิง3เกมนะครับ อ่ะคู่นี้นะครับคู่นี้ผมขออยู่ทีมเยือนโรเดสอเวลอนนะครับ อันนี้ด้วยเหตุและผลนะเพื่อนๆก็ลองชั่งน้ำหนักดูว่าจะเชื่อไปที่ rate ราคากับ fixed odds หรือจะเชื่อมาที่ น้ำหนักของฟอร์มต่างๆที่ประกอบกันนะครับซึ่งมองดูแล้ว มันค่อนข้างย้อนแย้งกับสายตาว่า โรเดสมันจะเอาอะไรมาชนะเลสตาได้วันนี้ นะอ่ะผมอยู่โรเดสนะครับผมอยู่โรเดสนะ ก็อยู่ที่หน้าเสมอได้ 8-3 นี่แหละนะครับ อยู่ away นะครับ โรเดสนะครับ ราคาเสมอ 0.83 เนาะ ประมาณนี้นะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ก็ที่สำคัญเลย กดนะครับติดตาม <laughs> นะจะ ได้ช่วยกันนะช่วยเหลือกันนะครับส่วนท่านไหนอยากจะพูดจาพูดคุย ก็สามารถคอมเมนต์มาได้ที่ ข้างล่างคลิปนี้เลยนะครับส่วนท่านไหนอยากจะสนับสนุนกันผ่านปัจจัยนะครับก็สามารถแอดไลน์มาสมัครสมาชิกกันได้ที่ LINE ID นะครับ ทีเด็ดน้ำมูนะครับ ก็จะส่ง ทัศนะแล้วก็ข้อมูลต่างๆไปถึง LINE ส่วนตัวของท่านนะครับทีเด็ดตัว T นะสะกดด้วย T นะครับ ทีเด็ดน้ำมูนะครับ ประมาณนี้ก็โชคดีทุกท่านนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ